สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันยามเช้านะครับ ทักทายเพื่อนๆสายหวาน นะครับเช้านี้ก็ เป็นประจำทุกวันนะครับ เกือบทุกวันนะฮะก็ เอา ชานอ้อยนะครับชานอ้อยที่หนีบไว้ก็ มาใส่ไว้ในร่องอ้อยนะครับเพื่อนๆก็เป็นประจำนะครับก็ เกือบทุกวันเราก็ใช้ ชานอ้อยให้ เป็นประโยชน์นะครับดีกว่าทิ้งที่อื่นนะครับดีกว่าเผาทิ้งดีกว่า ไปทิ้งที่อื่นก็ เอามาใส่ในร่องอ้อยนะครับเอามาใส่ในร่องอ้อย ก็คือช่วย ถ้ามันเปื่อยแล้วก็มันช่วยเป็นปุ๋ย นะครับ มาทับถมไว้ ช่วยเป็นปุ๋ยแล้วก็ บางส่วนนะครับก็กัน นะครับทับถมไว้เพื่อ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับไม่ให้หญ้ามันขึ้น ก็ช่วยได้บางส่วนนะครับ อันไหนเนี่ยครับที่ เราไม่ได้ ถมไว้นะครับก็หญ้ามันก็จะขึ้นปกติของเขานะครับธรรมชาติ อันไหนที่ว่า บริเวณไหนที่เราทับถมชานอ้อยไว้นะครับมันก็ กันหญ้าขึ้นไม่ให้รกได้นะครับ แต่ทีนี้วันนี้นะครับที่ ให้เพื่อนๆดูอยู่นี่นะครับก็คือ เป็นอ้อยตอนะครับจะให้เพื่อนๆได้ดูอ้อยตอกันนะครับซึ่งแปลงนี้ก็ เป็นแปลง คือผมทดลองนะครับเพื่อนๆคือทดลองเหมือนกันว่า ลองไว้ต่อดูนะครับเพราะว่าการปลูกอ้อย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าการที่เราปลูกอ้อยสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับมันจะอยู่ได้กี่ตอนะครับ ก็เลยทดลองเนี่ยครับคือไว้เรื่อยๆทดลองดูว่า ในตอเนี่ย มันยังจะให้ผลผลิตเราอยู่บ้างหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ก็อ้อยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ มันเป็นอ้อย ตอเป็นตอที่9นะครับตอที่9นะครับเพื่อนๆที่ได้ทดลองไว้ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเป็นอ้อยตอเนี่ย มันก็มีทั้งสวยบ้างไม่สวยบ้าง นะครับบางกอมันก็ขึ้นดี นะครับบางกอ ก็ขึ้นไม่ดีขึ้นไม่สวยก็มีผสมผสานกันนะครับเพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้เรา จะไว้ได้กี่ตอเนี่ย ผมว่าไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้แน่นอนนะครับ แต่ทีนี้จะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอที่9ก็ เนี่ยครับบางกอนี่ก็ ยังขึ้นสวยนะครับเพื่อนๆขึ้นสวย นี่ที่เพื่อนๆเห็น บางกอนี่ก็ไม่สวยนี่ดู นะครับ แต่ก็ มันก็น่าจะ ถือว่ายังให้ผลผลิตเราได้นะครับเพื่อนๆน่าจะนะครับ ก็คือที่บริเวณแถวนี้นะครับ มันเป็นที่ที่ว่า คือดินนะครับ ดินมันไม่มีคุณภาพเลยนะครับดินไม่มีคุณภาพเลยก็คือ ผมมาปลูกครั้งแรกเนี่ยนะครับ ตอนที่ว่ามาปลูกครั้งแรก ดินบริเวณแถวนี้นะครับก็คือมันเป็นดินทรายนะครับ เป็นทรายเขาเรียกว่า ทรายขี้เป็ด นะครับ มันเป็นดินที่ว่า หญ้านะครับเพื่อนๆหญ้าไม่ขึ้นเลยคือไม่มีหญ้าเลยนะครับตอนที่ว่า มาทำครั้งแรก หญ้านี่นับต้นได้เลยนับกอได้เลยนะครับคือมันไม่มีหญ้าขึ้นเพราะว่าดินมันไม่มีคุณภาพมันเป็นที่ที่ว่า รับน้ำ นะครับมันเป็นที่รับน้ำ น้ำไหลมาจากที่อื่นนะครับมันก็จะพาทราย ลงมานะครับ พาทรายลงมามาทับถมบริเวณแถวเนี้ย นะครับ ทำให้ ดิน ที่เป็นอยู่มันเป็นทรายเลยเพราะว่าหลายๆที่หลายๆที่ว่ามันน้ำไหลมารวมกันนะครับก็คือมันพาทรายมาทับถมบริเวณแถวนี้นะครับมันทำให้ดินเนี่ย ไม่มีคุณภาพนะครับ ทีเนี้ย พอผมมาทำเนี่ย ก็พยายามนะครับก็คือสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือพยายามเนี่ยครับเอาพวกอะไรวัตถุ อะไรต่างๆก็เอามาพยายามเอามาทับถมนะครับถม มีเศษไม้เศษหญ้าเศษอ้อยเศษอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะเอามาถม ถมทับถมทับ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 เรื่อยๆนะครับก็คือจะเน้น เพราะว่า ถ้าไม่หาพวกอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆมาถมมันก็มีแต่ ดิน ทรายล้วนๆนะครับ ทีนี้ทรายล้วนๆสมมติว่า เรามาใช้ปุ๋ยเม็ด คือใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย มันก็ ไม่สามารถที่ว่า ทำให้พืชมันงอกงามได้นะครับผมก็เลย ก็ใช้ผสมผสานกันนะครับมี ใช้ปุ๋ยเคมีบ้าง ปุ๋ยคอกบ้างนะครับปุ๋ยหมักบ้างแล้วก็ ใช้พวกเนี่ยครับ พวกเศษอ้อยชานอ้อยอะไรต่างๆมาทับถมก็ หลายๆปีนะครับตอนนี้มันก็บางส่วนคือหน้าดินมันก็ กลายเป็นดินใช้ได้แล้วนะครับเป็นดินแล้วแต่ว่าข้างล่างเนี่ย ก็ยังเป็นทรายอยู่นะครับยังเป็นทรายอยู่แต่ว่าหน้าดินมันก็ เป็นดินแล้วนะครับบางส่วนก็เป็นดิน ถือว่า ประมาณ1 คืบเนี่ย ไอ้วัตถุดิบ อะไรต่างๆที่ว่าเรามาถมไว้มันก็ ย่อยสลายนะครับกลายเป็นหน้าดิน ก็พอมีคุณภาพขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็พอมี แต่ถ้าสมมติว่าตอนแรกๆเลยนะครับ มันไม่มีหน้าดินเนี่ยมันเป็นทรายล้วนๆเนี่ยปลูก บริเวณแถวนี้มันขึ้นยากมากเลยครับตอนที่ว่าผมปลูกครั้งแรกเนี่ย อ้อยเนี่ยจะ ไม่ค่อยขึ้นแล้วก็ ที่ขึ้นมารอดมามันจะต้นมันจะเล็กมากนะครับลำจะไม่ใหญ่นะครับลำไม่ใหญ่ แต่ทีนี้พอ หลังๆนี้ก็รู้สึกว่า มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรก็คือ ลำอ้อยอะไรต่างๆนะครับหรือว่าการแตกกอของอ้อยอะไรต่างๆนี่ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ที่ว่า สิ่งที่ผมผิดพลาดไปนิดหนึ่งนะครับก็คือ ผมปลูกชิดเกินไปนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ เพราะว่าเราปลูกครั้งแรกตอนนั้นมันนานหลายปีแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ค่อย ชำนาญ ยังไม่รู้จัก วิธีการปลูกเท่าไหร่นะครับยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ ก็เลยปลูกชิด ชิดมากนะครับนี่ห่างกันไอเนี่ย1 เมตร นะครับระยะกอเนี่ย1 เมตรที่ผมปลูกนะครับนี่เพื่อนๆเห็นมัน1 เมตร ส่วน ช่องห่างระหว่างกอนะครับเพื่อนๆมันแคบมากเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยแคบมากมันไม่ถึงเมตรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ถึงเมตรเลย นี่ช่องมันจะแคบมาก นะครับ ทีนี้ก็เลยว่า อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆคนที่ว่าจะปลูกใหม่เนี่ย มือใหม่ปลูกใหม่ก็แล้วแต่นะครับ เอาไว้ห่างเลยนะครับเอาไว้ห่างเลยก็คือ ระหว่างล่องเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้ระหว่างล่องเนี่ยทางเดินนะครับทางเดินแบบเนี้ย เอาไว้ห่างสัก2 เมตรไปเลยนะครับเพื่อนๆเอาไว้ห่างสัก2 เมตรไปเลย แล้วก็ ระหว่างกอนะครับ ระหว่างกอเนี่ย เป็นไปได้ก็ ให้ห่างสักเม็ดครึ่งขึ้นไปนะครับเม็ดครึ่งหรือว่า2 เม็ดนะครับไอ้นี่ของผมเม็ดเดียวเอง เม็ดเดียวเองเนี่ยทำให้อ้อย พอโตมาเนี่ยมันเบียดกันมากเลยนะครับบริเวณแถวนี้มันเบียดกัน เบียดกันก็ทำให้อาจจะมีบางส่วนก็คือนอกจากดินไม่ดีแล้วนะครับก็คือเราปลูกชิดเกินไปด้วย ก็ทำให้อ้อย มันไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเพื่อนๆไม่ได้ผลเท่าที่ควรเพราะว่า ล่องชิดเกินไป แล้วก็ ดินที่เราปลูกมันไม่ดีด้วยนะครับก็ ทำให้ผลผลิตมันก็ได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับเพื่อนๆ มันมี ดินบางส่วนบางกอนะครับที่ว่าดินมันดีมันก็ขึ้นสวยงามนะครับ ไอ้ไหนที่ว่าดินไม่ดีเนี่ย ก็จะขึ้นไม่สวย แต่ทีนี้ผมว่าสิ่งที่จะช่วยได้นะครับช่วยได้ก็คือให้ เพื่อนๆปลูกห่างกันนิดหนึ่งนะครับอย่าเอาแบบที่ผมปลูกแบบนี้เนี่ยมันชิดเกินนะครับมันก็ บังแสงแดดกัน นะครับ อ้อยบางกอเนี่ย ที่ว่าบางครั้งที่ว่ามันแตกกอออกมาเยอะๆนะครับ พอมันโดนบังแดด นะครับ มันก็จะฝ่อตายไปบางส่วนนะครับฝ่อตายไปเยอะก็ ทำให้เหลือ ต้น ที่เราจะใช้ได้ที่ต้นที่ว่ามันสมบูรณ์จริงๆมันก็จะเหลือไม่มากนะครับ แต่ถ้าเราปลูกห่างก็คือแสงแดดอะไรส่องถึง ทั้งหมดทุกกอนะครับ ถ้ามันส่องถึงทุกกอผลผลิตมันก็จะได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็คือ ถ้าเราปลูกใหม่เลยเนี่ย อย่าปลูกแบบของผมถ้าเราสามารถปลูกแบบสลับฟันปลากันได้นะครับจะดีมากนะครับอ้อยเนี่ย เพราะว่าพอเราสลับฟันปลาแดดมันก็จะส่องถึงกันทุกกอนะครับ แต่ถ้าเหมือนเราปลูกเป็นแถวเรียงยาวเลยคือออก ตะวันออกตะวันตกเลยเรียงมาเนี่ย แล้วก็ปลูกชิดกันด้วยนะครับ ยิ่งปลูกชิดกันก็แดดก็จะส่องไม่ถึง นะครับแต่ถ้าเราปลูกแบบสลับฟันปลาเนี่ย มันก็ ถึงกันหมดแดดคือแดดก็จะถึงกันหมดนะครับแดดถึงกันหมด เนี่ยบริเวณแถวนี้นะครับ เนี่ยแถวเนี้ย ธรรมดาชิดกว่านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ธรรมดาผมปลูกชิดกว่านี้แต่ว่า ผมขุดออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมขุดออก ยอมเหนื่อยยอมขุดออกเลยระหว่างกอเนี่ยเหมือนอย่างเนี่ย กอนี้นะครับกอนี้กับกอเนี่ย มันยังมีตรงกลางอีกกอจริงๆตรงเนี้ยแล้วผมก็ขุดทิ้งเลยนะครับ หลายๆกอเนี่ยผมก็ขุดทิ้งออกไปได้บางส่วนแล้วเพื่อให้ กอมันห่างนะครับ ไอเนี่ย นี่เหมือนในตรงนี้ก็ขุดทิ้งไปหนึ่งกอนะครับ แต่ว่ามีก็ยังมีอีกหลายๆกอนะครับที่เรายังไม่ได้ขุดทิ้งก็ มันขึ้นไปแล้วก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ ทีนี้ก็คือจะลองดูอีกทีหนึ่งว่าเนี่ย ไอ้ตอที่9นะครับเป็นตอที่9เนี่ยที่เราไว้เนี่ย มันยังจะมีผลผลิตอีกหรือเปล่านะครับก็คือเที่ยวนี้ หลังจากตอนนี้ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะไว้ต่อ เป็นต่อที่10หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังมีผลผลิตอยู่ก็จะไว้ต่อนะครับแต่ว่า ถ้าผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรแล้วนี่ก็ผมกะว่า หมดเที่ยวนี้นะครับหมดต่อที่9นี่ก็คือ จะขุดทิ้งเลยนะครับขุดทิ้งเลย ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับรอดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆนะครับพิสูจน์ไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆคือผมก็พยายาม บำรุงให้เขาเต็มที่นะครับ พยายามบำรุงให้เขาเต็มที่ เพื่อ ผลผลิตยังมีเพื่อดินอะไรที่ว่าเราบำรุงมันจะดีขึ้น ก็อาจจะให้ผลผลิต เรามากกว่านี้นะครับหรือว่าผลผลิตพอสมควรก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าดิน คือมันเป็นดินไม่ดีเลย นะครับก็ จะให้ผลผลิตแบบเต็มร้อยเหมือนกับ ที่ว่าดินดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่คือดินทรายเลยนะครับเป็นทรายเลย นี่ทรายเลยนะครับมัน เพราะว่าเท่าที่ปลูกมาที่ตรงไหนเป็นดินทรายล้วนๆเนี่ยทรายเยอะกว่าดินเนี่ยมันจะหาผลผลิตยากนะครับมันขึ้นยาก นะครับเนี่ยก็ นะครับเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เป็นตอนที่9ไอ้นี้ก็ นะครับตัดไปก็ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือน ตัดไปคั้นน้ำไอ้นี้ก็เป็นตอที่ว่า ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆ ขึ้นมาใหม่ ก็ลุ้นยังลุ้นกันอีกทียังลุ้นกันอีกทีนึง <laughs> นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็มาพูดคุยกันยามเช้า ก็ไม่ได้มีอะไรกันมากก็พามาดูนะครับอ้อยตอที่9นะครับแล้วก็ นะครับเนี่ยเราก็ใช้ชานอ้อยให้เป็นประโยชน์นะครับก็เอามา ถมทับถมไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถม มันก็ทับถมไปได้แดดได้ น้ำค้างได้ฝนอะไรมันก็เปื่อยนะครับมันก็เปื่อย ยุ่ยไปก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นหน้าดิน นะครับเป็นหน้าดิน นะครับ ก็มาทำคลิปกันพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆ เพื่อไม่ให้ลืมกันนะครับเพื่อไม่ให้ลืมกัน นะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าหายไปเลยก็จะลืมกัน ก็ พยายามทำเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็ดูกันไปนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน นะครับ ถ้าดูแล้วมี ประโยชน์มีอะไรที่ คิดว่าไปปรับใช้กันได้ นะครับก็ลองทำกันดูนะครับ แต่ที่สิ่งที่ผมเน้นอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับก็คือเวลาปลูก ก็ปลูกให้ห่างกันหน่อยนะครับอย่าให้ชิดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกมานานแล้วก็คือมัน 8-9 ปีแล้วก็ ตอนนั้น ก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่นะครับก็เลยปลูกชิดกันมากนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เราอยากจะได้ผลผลิตมากเราไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่า ปลูกมากนึกว่ามันได้มากแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ อ้อยเนี่ยถ้าปลูกชิดๆเนี่ย ลำเราจะได้น้อยนะครับเพื่อนๆมันไม่คุ้มกันลำได้น้อยแต่ถ้าเราปลูกห่างหน่อยเราจะได้ปริมาณลำเยอะนะครับอ้อยจะแตกกอเยอะเราได้ผลผลิตเยอะ นะครับ ที่แรกๆนึกว่าปลูกมากได้มาก <laughs> จริงๆแล้ว ไม่ใช่นะครับปลูกมากเราได้น้อยนะครับเพื่อนๆได้น้อยก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับเนี่ยดูชิดกันนิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับปลูกให้ห่างกันนิดนึงอ้อยจะแตกกอดีนะครับเพื่อนๆเอาละครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้มาทำคลิปให้หายคิดถึงกันขอบคุณครับสวัสดีครับ